ไปไปวันนี้เดี๋ยวไปส่งของกันอีกอีกรอบนึงนะฮะ อ่า สุดหล่อเรานะสุดหล่อเรา จากสินสมุทรฟาร์ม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  ดูคุณลุงคุณลุงดูคุณลุงนะ เดี๋ยววันนี้ไปส่งไปส่งที่สหกรณ์
กุ้งเลี้ยงปลามันทั่ว
เดี๋ยววันนี้ไปเลี้ยงเดี๋ยววันนี้ไปส่งสหกรณ์นะฮะสหกรณ์อ่าบ้านเกาะวัดเกาะนะครับผมวัดเกาะจ้ะ
ไปวางไปเลยเดี๋ยวอย่าเป็นทางร่องไป
เล็ดนะฮะ อ่าเลิศเลิศเลิศเลยค่ะ เลิศเลยค่ะอย่างนี้ตอนเลิศเลยค่ะ เลิศเลยค่ะ <laughs> เอออย่างนี้ก็เลิศสิคะนะครับ ขมีขมันหน้าดูเลยฮะตอนนี้ลูกน้องนะครับ นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าทำท่อสะพานนะท่อสะพานท่อสะพาน ท่อสะพาน เพื่อจะได้ใส่ง่ายๆเนาะนะครับ เมื่อวานก็ไปส่งนะฮะเมื่อวานก็ไปส่งพอดีเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะไม่ได้ไลฟ์นะ ทยอยทยอยนะฮะทยอยเมื่อเช้าไปแล้วคันหนึ่งนะฮะของเราของเราไปอีกที่หนึ่งนะฮะของเราไปคนละที่กับคันแรกนะครับผมเนาะคันแรกก็ไปแล้วนะฮะของเราแบบ แค่นี้เองใจเย็นตึ๊บนะฮะใจเย็นตึ๊บได้นะครับ บ่อกุ้งบ่อปลาคิดถึงสินสมุทรฟาร์มสินสมุทรฟาร์มบางพระบางพระสินสมุทรฟาร์มนะครับผม <laughs> เอ่อ ส่งถึงที่นะฮะส่งถึงที่ทุกเวล่ำเวลานะครับผมเนาะนะฮะ ตามบ่อกุ้งบ่อปลานะฮะส่งหมดนะครับผมเนาะต้องสินสมุทรฟาร์มนะครับผมเนาะ นะคุณน้าก็นะฮะขยันขันแข็งนะฮะ เขาทำทุกวันทุกวันเขาก็คล่องกันแหละเออ นะฮะน้าก็ทำทุกวันคุณลุงก็ทำทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะเออเขาคุกคีเขาก็คล่องนะ ไอเรางอกงอกแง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 กงอกอยู่น่ะ <laughs> ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกนะครับ ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ